สตาร์เดอลากแจ๊ดมาเล่นไอเดนอีกแล้ว แถมรอบนี้แจ๊ดดันไปกวนบาทาฮันเตอร์ด้วย ชิบหอยแล้วชะตาหอยขาดแน่นอนพี่เขาตาแดงแป๊ดเลย แล้วแกจะยิงมันทำมะเขือแมวทำไมวะ ดูเหมือนว่าพี่เขาจะแค้นแจ๊ดแบบเอาเป็นเอาตาย รอบนี้จะจะรอดหรือจะตุ๊บไปดูกันได้เลย ไหนดูซิว่า skin ฉันมีอะไรบ้างนะ ว้าว skin เยอะจังเลยของฉันนะเนี่ย สัตว์เลี้ยงอะสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะอุ้ยมีแต่อีหมาแก่อุ้ยลำไย
เห็นไหมฉันมี Hello Kitty ด้วย Hello Kitty
โอ้ฉันมีแต่หมาแก่อะเฮ้ยรอบนี้ฉันเป็นราชาชุดสวยปลอมตัวมาสืบราชการลับ
งั้นเธอก็จูคนแรกเลยนะ
ได้เดี๋ยวฉันแลกผีเองผีเจ้าอะไรขอผีเก่งๆได้มา
ยิงปืนขึ้นฟ้าเธอเดี๋ยวมันก็มา อุ๊ยฉันเกิดหลังบ้านสองชั้นน่ะ
อุ้ย ตื่นเต้นจังเลยฉันเกิดที่ไหนก็ไม่รู้หมาหมุนหมาหมุนหมาหมุน
แดงเอ่ออีกาเกิดชันชันหนึ่งระหว่างชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะ
เออ มัน มันมี
ปลาอีกา
อุ้ยนกใครมามีนกอุ้ยใครอะ
ข่าวดี นกมา
เอาแจ๊ด
ตุ๊กแกฉันเจอตุ๊กแก
อีกาอีการะวัง
อ๋ออีกาเหรอ
มันมีข่าวดีจะบอกพี่แจ๊ด
เออตัวใหม่ตัวใหม่
พี่แจ๊ดยังไม่ได้เปลี่ยน
ว่า
perk ไปที่เซตตะกี้
อ้าว
อ้าว
นอยแล้ว
เธอเธอมันเจอฉันมันเจอฉันแต่มันไม่เอามันเจอฉันแต่มันไม่เอามันเดินเข้าไปแล้วเธอมันเดินเข้าไปบ้านสองชั้นแล้ว
เดี๋ยวฉันจัดการเองฉันจัดการเองเธอเขาเอาฉันจะเขาไม่เอาฉันเฮ้ย เอากูหน่อยยิงแม่งเลย
อ้าว
นี่แน่
แก
หันมา หันมา หันมานี่หันมา
แจ๊ดอย่าไปทำร้ายเขา
อุ้ยมันมองฉันมันมองฉันมันตาแดงตาใส่แม่กูตายตายอุ้ยขอโทษพี่ขอโทษปืนมันลั่นปืนหนูมันลั่นว้ายโดนแล้วโดนแล้ว
เธอมันมองแล้วมันมองแล้วเธอ เธอมัน เธอมันดีดได้นะแบบมันพุ่งเข้ามา ซิกซิกอ่ะระวังนะ
ขอบคุณที่บอกโดนทันทีเลย จะทำไงหลบยังไงหลบยังไงอะ
เอาที่จุกพี่
หักเข้าไม้สิเธอเข้าไม้
ไม่ ตาย
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือไว้
แจ๊ดไป
ตาย
พับไม้พับไม้
อ้าว
ใส่นกให้ไม่ทันมันพุ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แย่ละ
ช่วยด้วย
เริ่ม
ช่วยด้วย
ยากละ
มันโค้งคำนับฉันด้วยอะช่วยด้วย ช่วยด้วย
อุ้ย แต่ไม่รู้ว่าพี่จะช่วยได้หรือเปล่าอ่ะ
ช่วยได้เธอช่วยได้
ฉันทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันล่อให้
เธอทำได้เธอทำได้
มันมาหาพี่เข้าเข้าช่วยคนหนึ่งได้ไหมแทนพี่มันมาหาพี่
รัน รันรันไปไม่ได้รันอยู่ข้างพี่เลย
โอเคโอเคโอเค
ไปก็ได้
ฉันมาแล้วเธอฉันมาแล้ว
เออมีคนโดนตีแล้วตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละให้เพื่อนตายให้มันตายฉันรอด
รันเองรันโดนตี
เธอเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันไหม
มันขึ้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 น มันหลบยากจังเลยเธอ
มันต้องเข้าไม้ตรงนี้ต้องเข้าไม้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันฮิวเธอบนสถานีรถไฟโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวถ้ามันมาเมื่อไหร่เราวิ่งเราขึ้นสถานีรถไฟพร้อมกันโอเคปะ
อยู่กับรันพี่ต้องไม่ซ้ำนะ
ได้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 มันมายัง
อ่ะฮิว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 ยังยังเธอฮิวฮิวฮิว
ไอ้จี
อุ๊ยไม่ทัน
ฮิว
สิบนกสิบวิ
เออ
อิง
อ้าวไม่ทัน
อิงเองไปส่องใครมา
ส่ง
เออ
น้อง
ส่งแจ็คไง
ไปส่งอีกคนหนึ่งใช่น้องนึกว่ามันจะกลับเก้าอี้เมื่อกี้
อ้าว
มันจะกลับได้ไงมันวับ
ว้าวเป็นความผิดของอิง
มีคนไม่ส่งโนครับประหารประหารเจ็ดชั่วโคตร
มีคนไปส่องนอกหูห้องวี
ห้องวีเลย
อุ้ย
แต่เขาต้องดูก่อนว่าเขาเฝ้าเปล่าเขาปล่อยนกค่ะพี่ปล่อยนก
อ่า อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันส่งนกมาหาพี่มันส่งนกมาหาพี่จะทำเป็นช่วยนะพี่จะทำเป็นช่วย
อุ้ยมันส่งนกคืนได้ด้วยเหรอนกมันทำอะไรได้อ่ะ
มันปานกมามันปานกมา
อ๋อ
เขาเดินออกไปไล่แล้วนะพี่ห้องวีไม่มีเสียงหัวใจ
มันมันมันกลับกันกลับกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เอ๊ะกำลังเดี๋ยวพี่ล่อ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 
โอ้ยมันมองฉันมันมองฉันมันกลับเข้าไปแล้ว กลัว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 
กำลังเดินกลับกำลังเดินกลับครับ
น้องไม่มีไทยพี่จัน
เศร้าว่ะ
กำลังไปกำลังไป
น้องส่งนกให้เปล่าน้องส่งนกให้ไหม
ที่ดูก่อนว่าเขาอยู่ไหน
มันกำลังจะเดินลงไปแล้วมันมันรอข้างบนมันรอข้างบนระวัง
ระวัง
ระวังนะระวังนะ
เธอหาอะไรเธอหาอะไร
ฮะ
โดนน้อง
สวยอิงอิงเดินลงบันไดเลย
ฉันฉันพังเก้าอี้
ได้ได้ได้
อ๋ออ๋อ
อยู่ฉันมาซ้ำเครื่อง
ตามันมองฉันมันมองฉันมันมองฉัน
รันระวัง
เอาเอา
มัน mark ฉันมัน mark
อยู่
เออ
ฉันเธอ
ด้านล่างว่ะ
เออมันมองทุกคนเลยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวจะรอดไหมเนี่ย
พี่อยู่ชั้นหนึ่งนะอิง
โอเคโอเคเดี๋ยวคิวลากออกนะคิวลากออก
กำลังวิ่งไป
โอเคออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
โอเคลากออกแล้วลากออกแล้ว
เฮ้ยค้นกล้องก่อนค้นกล้องก่อนฉันว่าฉันเจอปืนลูกซอง
อุ้ยมันบิงมันบิงอ่ามันบิงอัด
โอ้โหบิง ทำไมตอนที่น้องส่องนกทำไมมันจะ
เคลเธอล้มแล้วอะ
อะไร
แล้วพ่อเธอไม่ช่วยเหรอ
ฉันลบแล้วสิ พ่อฉันช่วยไปแล้วทีนึง
เอาเหรอ ไม่นะแล้วฉันจะทำไงฉันจะทำยังไงอะ
รอจังหวะก็ได้รอจังหวะเพราะว่ามันมาคนฮิวกันอยู่ไงเธอเผื่อมันไปเผื่อมัน
น้องยังอยู่พี่ไม่เสร็จ
โอเคโอเคโอเค
ไป
พี่พี่เดี๋ยวน้องฮิวพี่เสร็จก่อนพี่
ไปแล้ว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 เออนี่จังหวะนี้แหละ
มาเลยมาเลยเธอมาเลยมาเลยมาเลย
จะไปอยู่ไปอยู่คิว
รีบวิ่งมาสิเธอวิ่งมาวิ่งมา
คิว
วิ่งออกเลยวิ่งออกเลยวิ่งออกเลย
โอเค
มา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 
คิวคิวอุ้ยคิตตี้น่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยน่ารักจัง
ไม่โดนได้ยังเนี่ย
เธออย่าเพิ่งดูคิตตี้ฉัน ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนฮิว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 
ไอยิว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  กินหอยแม่ซีกินหอยแม่ซีแล้ว
หอยแม่ไม่สะอาดอ่ะไม่กินได้ไหม
อุ้ยนี่แหละมีไอโอดีน
ทางนู้นเป็นไงบ้างอาชีพหายแล้วแจ๊
พี่ใหญ่ว่ะ
อ้าว
แจ๊
อ้าวมันมาป่ะมาป่ะ
พี่แจ๊ดคะพี่แจ๊ดคะจะไม่ไหวแล้วนะคะพี่แจ๊ด
มันทำท่าแปลกๆมันทำท่าแปลกๆอ๋อมันอุ้มคนตอนนี้คิวไปแล้ว
โอ้ยของนั้นหมด
ฉันอีกแล้วเหรอ
ใช่
มาแล้ว
เร็ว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 เร
มันพาไปแล้วพาไป็แล้ว
ว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เร็วเร็วเร็วเธอไปหาคนนู้นเธอไปหาคนนู้น
เร็ว จะหาคนนู้นแล้วคนนู้นคนนู้นคนไหนวะคนนี้โอเค
แรก
ไออิงไงอิงไออิงไออิง
โอเคไอคนนี้ไม่ยอมใส่นกใช่ไหมปล่อยเขาตายเลยดีไหม
นั่งรถไฟได้พี่ได้รถไฟได้แล้วพี่
มัน mark พี่นะรันมัน mark พี่นะ
โอเคโอเค
โอเค
โอเคแอบอยู่
มันปามาไม่โดนโอเคพี่กำลังวิ่งไปฮิว
ไปเร็วไปเร็ว
มาแล้ว
ของทั้งหมดแล้วนะ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไปไป
มันไม่เอามันไม่เอา
หายตัว
ไปรันไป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 รันรันไปโอ้โห
มันไปหาคนหลังมันไปหาคนหลัง
ฉันจะซ่อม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 การช่างการช่างช่างใหญ่สู้นะเธอฉันปั่นไฟอยู่
เอาไว้ที่เจ็บก่อนเอาที่เจ็บก่อนสู้อยู่เธอสู้สุดใจเลยนะตอนเนี้ย
สู้สู้ สู้สู้
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
สู้สู้
นกได้แล้วนกได้แล้วเอาไง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนปั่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 น
ส่งให้พี่เลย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 นกอ่ะ ส่งมาเลยอุ้ยเธอทำไมฉันมีอีกาบินบนฟ้าด้วยอ่ะงงว้ายอ้าย
มันว่ามี มี
เทเลพอร์ตได้พี่
อ้า ยอ้ายอ้าย
รู้ยังว่าทำไม
อ้ายอ้ายนกมีประโยชน์แล้วนกมีประโยชน์แล้ว เออเออเออ
มาแล้ว
อ้ายอ้าย
อยู่สถานีหนึ่งนะรัน
อ้าย อ้าย
ได้พี่
โอ้ยพี่พี่พี่วิ่งมาตรงนี้ได้วิ่งมาตรงสถานีหนึ่ง
ช่วยด้วย ตรง
วิ่งมา
มาขึ้นรถไฟ
ไหน
หนึ่งได้วิ่งมา
ได้พี่แจ๊ค
ตรงไหนตรงไหนหนึ่งไหนหนึ่งกี่โมง
หนึ่งได้ อยู่หนึ่ง
หนึ่งกี่โมง
ตรงที่พี่
อยู่หนึ่ง
วิ่งแล้ว
ตรงที่มาช่วยน้องตรงที่มาช่วยน้อง
วิ่งแล้ว วิ่งอยู่ไว้วิ่งอยู่ไว้ ไม่วิ่งตรงไหนวิ่งอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
แจ๊ดไว้ใจฉันปะ
พี่รัน
ไว้ใจไว้ใจไว้ใจไว้ไว้ไว้แล้วไว้ใจเอาเลย
ยืดสาม <unintelligible>
เออ
เออเออเออมันมีโล่มีโล่มีโล่อ้าวมันโยนฉันอะ
เอ อวางไปแล้ววางมันต้องซ่อมก่อนมันต้องซ่อมก่อนเธอคานออกเธอคานออก
เออต้องต้อง นี่นี่ไม้ไม้ไม้เธอไม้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 
เข้าไม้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 
เขาอยู่เขาอยู่ เออไม่ได้ไม่ได้มาปล่อยจูไหม
อุ้ยไม่ทันแล้วเธอเดี๋ยวเราช่วยเก้าเก้ายังเก้าเก้ายัง
เออยัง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 
ยัง
สี่เปอร์เซ็นต์เองเหรอ
พี่พี่รันเครื่องกลางสะพานพี่เครื่องกลางสะพานสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ได้
นี่ปั่นไม่อยู่
ลองยื้อก่อนก็ได้พี่
ยื้ออยู่
อืม
นั่งมาสิบเปอร์เซ็นต์
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
มันมันปล่อยกามาเครื่องไม่เงย
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อย
ก็ว่าอยู่อะไรบิน
ยื้ออยู่นะยื้ออยู่นะ
ปล่อยมาปล่อยมาก็
บนฟ้า
ยื้ออยู่นะ
เปลี่ยนคน
คนบนฟ้า
เขียว
แจ๊ดแป๊บนึงเธอนั่งนานเธอนั่งนานไง
เธอลองบอกเขาสิว่าเธออ่ะนั่งแทนฉันได้เผื่อเขาจะเอาเธอมา
เออ
เร็ว
นั่งแทนฉัน
ไปเธอไป
ทางไหนทางไหนทางไหน
รถไฟรถไฟ
รถไฟไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป
รถไฟเจเจ
ไป
เจ
เดี๋ยว
เจ เธอตายแล้วว่า
เออ
พี่ดารันจุดกันเลยเถอะพี่
เธอตายไปแล้วว่าเธอคือคนตายนะแจ๊
จุดเลยจุดเลยจุดเลยเดี๋ยวเขาไป
มันปล่อย
เอ
อีกา
นกว่าปล่อยนกมา
อ
เจซีก็เธอตายแล้วให้ฉันทำไมอะเธอ
เออเอาศพฉันไปอุ้ยฉันเป็นวิญญาณเหรออุ้ย
เออฉันเป็นวิญญาณดูท่อได้นะ
ใช่พี่เป็นผี
วิญญาณอะ
เธอดูท่อให้เราหน่อย
ท่อเหรอท่อไหนอะ
เขาเดินมากลางแมปแล้วนะพี่
เออดูท่อให้เราหน่อยสิ
ไม่
เธอต้องลงท่อแหละภารกิจวิญญาณ
กรงสิงโตฮะกรงสิงโต
โอ้โหอยู่ไกลมากเลยแป๊บนึงนะ
เปิดประตูก็ได้พี่ใช่ฮะท่อกรงสิงโต
ท่อเหรอ อืม
เขาเห็นเอ้ยเขาปาอีกาไปนี้เหรอปาอีกาไปประตูเหรอ
วันนี้
เขาไป
ไล่ไล่น้อง
เขาเขาอยู่ม้าหมุนเขา
ประตู
เดินไล่น้องเดินไล่น้องเดินไล่น้องเดินไล่
อยู่ม้าหมุนเขาอยู่ม้าหมุนน่ะ
โอเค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 
น้องอยู่
ใช่ใช่ฉันลงไม้ได้ไหมไม่ได้
กรงสิงโต
งั้นฉันเปิดหนึ่งเลยนะฉันเปิดหนึ่งเลยนะ
แหว่
เฮ้ยมันไปประตูไปประตูมันไปประตูมันไปประตูมันไป
ผีหลอก ผีหลอก
โอ้โอ้โอ้ประตู
ประตู
ผีหลอก
พี่ประตูพี่ประตูพี่
ผีหลอกผีหลอกแกไม่ยอมส่งนกให้ฉันเออฉันจะ
เอามาเดินกลับมาทำไมอ่ะ
เอ้า
ฆ่าแก
นกหายแล้วเอ้านกยังไม่หายนกกี่วิอะนกกี่วิอะ
จะฆ่าแก จะฆ่าแก
สามสิบวิพี่แบบเปิดเลยก็ได้เพราะเขาเพิ่งว้าไป
หรอ
ฉันจะฆ่าแก
เจซี
ตามตามติดนี่นะ
ฉันตามติดไอ้ตัวนกมันไม่ยอมปล่อยนกให้ฉัน
เจ ซี ไม่ได้ตั้งใจ
ตายพวกแกต้องตาย
ยังตามติด
ไม่มีใครตั้งใจหรอกเจซ
ประตูไม่เปิดีไว้ประตูไม่เปิด
ประตูประตูเปิดอยู่ประตูเปิดอยู
จำเป็นกรงสิงโต
่
มาผิดทางมาผิดทางตา
นะยิง
เออเราไปแล้วให้ออกเลยไหมออกเลยไหม
ย ยิงตายออกเลยออกเลยออกเลยยิงตาย
ออกเลยออกเลยช่วงนี้ไม่มีคนตาย
ยิงตายไม่รอดแน่
เออ อี
แกไม่รอดแน่ยิง
กรงสิงโต
แกจะเปย์ไม้ไปนะอ้าว
อีมันได้ว่ะตาย
อ่าอ่า
นี่ไงแจ๊ดมีเพื่อนแล้ว
อ่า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 ฆ่าได้คนมาอยู่ยมโลกด้วยกันแล้ว
หายเป็นปุ๋ย